สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเจ้า Revo Rocco คันนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาเจ้า Rocco คันนี้ไปเปลี่ยนยางกัน นี่นะครับ ยางที่เราจะทำการเปลี่ยนให้กับเจ้า Rocco ในวันนี้นะครับ ก็เป็นยางยี่ห้อ OTANI นะครับ รุ่น SA3000 นะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นยาง AP นะครับ จะเป็นยาง All Terrain นะครับ รุ่นที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นแก้มต่ำนะ ซึ่งมันก็จะ match กับล้อแม็กเดิมๆของเจ้า Rocco นะครับ ซึ่งยางชุดเก่านะครับที่ติดมากับเจ้า Rocco คันนี้เนี่ยก็จะเป็นของยี่ห้อ Dunlop นะครับ เป็นรุ่น Grantech AT นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นดอก AT ด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะดอกรู้สึกว่าดอกจะค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับอันนี้ก็เราทำการเปลี่ยนเป็น OTANI นะครับ SA 3000 เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงบ้าง ผมว่ามันดูเข้มนะ มันดูเข้มดี ดูดุขึ้นนะครับ ดูดุกว่าแก้มขาว ร้านที่เราเข้ามาใช้บริการในการเปลี่ยนยางในวันนี้นะครับ ก็ชื่อร้าน ST เจริญยางยนต์นะครับ ท่านใดสนใจก็ลองโทรสอบถามรายละเอียดกับทางร้านดูนะครับผม สวัสดีครับ